สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพลครับหลายคนมักจะคิดว่ากีฬามวยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นกีฬาของคนที่อาจจะไม่ค่อยฉลาด แล้วก็พอโดนชกมากๆก็อาจจะเบลอๆไม่ฉลาด อันนี้ไม่จริงเสมอไปครับเพราะการที่โดนชกหัว การที่โดนต่อยหน้าจนเลือดอาบ จะทำให้คนฉลาดและเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมเอ๊ะยังไง จัดไป ทุกวันนี้มีเด็กฆ่าตัวตายมีเด็กไม่อยากไปโรงเรียนมากกว่าปีละเกือบ สองแสน คนเพราะว่าโดนเพื่อนที่โรงเรียนข่มขู่แกล้งล้อที่อเมริกานะครับเมื่อคุณพ่อของน้องคนหนึ่งทราบว่าลูกของตัวเองเป็นตัวเก๋าตัวเกรียนที่ชอบรังแกคนที่อ่อนแอกว่าคุณพ่อเลยจัดไปดัดนิสัยชอบความรุนแรงใช่ไหมส่งลูกคนเสื้อขาวกางเกงเขียวเนี่ยนะครับขึ้นเวทีมวยแล้วดูครับ เจอคู่แข่งในเสื้อดำครับตุ้ย ตบโธ่หลบหลบอย่างเดียวซึ่งในระหว่างชกก็มีเสียงตะโกนว่าโอ้ยอยู่โรงเรียนเก่าเนี่ยสู้หน่อยเด้ ชกไประยะหนึ่งนะครับก็มีการเปลี่ยนคู่ชกฮะส่งนักมวยเสื้อขาวกางเกงดำขึ้นมายำลูกตัวเองต่อครับคนแรกนี่อาจจะเป็นต้มยำแต่คนที่สองนี่ต้มยำน้ำข้นซีดซาด โดนเต็มเต็มโอ้มีแตกยืนไม่ไหวนี่แหละครับบทเรียนนี้สอนไว้ว่า strong people don't put others down they lift them up คนที่แข็งแรงหรือ strong ที่แท้จริงไม่ใช้กำลังอัดคนอื่นแต่ใช้มันในการช่วยเหลือคนอื่นต่างหากรักวัวให้ผูกรักลูกให้ขึ้นเวทีมวยเพราะในชีวิตครับไม่มีอะไรจะสอนเราได้ดีกว่าความเจ็บปวดและอะไรก็ตามที่ไม่ทำให้คุณตายจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นเสมอ